ปกติจะซนกว่านี้
ยังไงอ่ะ เอ้ย จริงหรือเปล่า
ผม
อ๋อเอ้าครบรอบห้าปีแต่เรารู้รู้จักกันมานี่คือกี่ปี
ใช่ครับ
ก็มากกว่าห้า
เออ
หน่อยๆคือ
ห้าปีสองเดือน
หุยเขานับด้วยอ่ะห้า
ประมาณนั้น
คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จักกันเปิดด้อมเลยเหรอ
ปีสองเดือนเลยเหรอ
เปิดไม่รู้จะกับสองเดือนปุ๊บเปิด
ไวไปหน่อยไม่ใช่ผมว่าก็รู้จักกันประมาณหกปี
อ่
ประมาณนั้น
หกปี
าหกปีได้โอ้โห
โหแอมผมยี่สิบอะตอนนั้นอะ
เอ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่แต่ตอนนี้เราก็ยังหน้าเด็กอยู่ เพราะว่าเรามีเคล็ดลับดีๆ
ก็อยู่แล้ว
โอ้ครับผม
เออ
ก็อันนี้ก็อยู่แล้วก็เรื่องจริงอยู่แล้ว
อยู่แล้วเห็นไหมล่ะ ก็อยู่แล้วอยู่แล้ว <laughs> เขาอยากได้แบบเอ๊ะยังไงงงๆเนาะเพราะฉะนั้นค่ะบอกแล้วว่าวันนี้ค่ะราคาดี
ครับ
Coming soon นี่คนละเรื่องกันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกัน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อาจจะไม่เกี่ยวกับซีรีส์ไง
อาจจะไม่เกี่ยวกับซีรีส์โอเคโอเค
อืม หมายถึงว่าไม่เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้
อ่านี่ไงนี่ไงเออ
ปกติจะซนกว่านี้
ยังไงอ่ะ เอ้ยจริงหรือเปล่า
ผมผมโตแล้วครับ
เฮ้ย
มาถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนละ
นั่นไงล่ะ
เขามั่นใจในสตูดิโอเขาก่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก่อนคือ
อ่า
ก็ก็ค่อยๆ
หุย
เลยผมผม
ไป
เดี๋ยวแซวเลยเดียวเนี่ยมีแต่คนบอกว่ากี่ขวบแล้ว
หืม
ที่บอกโตแล้วอะค่ะ
คุณน่ะกี่ขวบแล้วเป็นมัมมี่ผมอะ
เออ
คุณยังเรียนอยู่เลยผมเรียนจบมาสิบปีแล้ว
นี่ นอก นอกจากโตโตแล้วนักเลงด้วยประเด็น
นักเลงด้วย
คุณน่ะเพิ่งมสามมสี่
เออเนี่ยตำรวจลงแล้วเวลาคนละกี่ขวบแล้ว
ไอ้ยชอบร่างนี้ว่ะ
เออ
อยากเห็นว่า
เออ
มาโสดเหรอได้ข่าวตรงน่าสงสารนะ
ส่วนโอเค
ไม่ใช่หรอก
น่าสงสารไปซะละ
คำ คำคำต่อไปมันสะดึ้งมันสะดึ้งสะดุ้งเกิน
สะดุ้งเออเห็นไหมล่ะ
เป็นแฟนเราเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยน
เฮ้ย
บีม
คง character
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักละ
บีมเป็นแฟนเรามาข่าวได้เปลี่ยนบีม
เออเออ เออเอ
อ่า
อ่ะได้หนึ่ง
อ
อันนี้ได้อันนี้
สรุปว่าภารกิจใช่ใช่
อวยพรหน่อย
ครับ
วิกันต้องใช้คำนี้เลยก็คือห้าปีแล้ว
อ่ะ อ่า
สำหรับหมูยอนะครับก็พอพอเราไปแฟนไซน์ก็ได้เจอบรรยากาศที่แบบ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อู้นี่หนูตามตั้งแต่มสองจนตอนนี้แบบหนูเรียนเรียนจบแล้วหรือว่าแบบอยู่ปีสามปีสี่เนี่ยคือ
เออเจ้า
คือแต่ถ้าพูดจริงๆระยะเวลาห้าหกปีนี่มันก็นานพอจนเปลี่ยนเป็นอีกเจนหนึ่งแล้วได้เลย
มันใช่ ใช่
แล้วผมก็เลยมานั่งฉุกคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเด็กตามแล้วยังเป็นขนาดนี้
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณแก่ตั้งแต่ตอนนั้นอะ
ไม่ดีไม่ดีอย่าไปคิดว่าคนแก่
ตอนตอนเนี้ย ตอนนี้อาจจะเป็นป้าเป็นแม่เป็นลูกคนแล้วเพราะฉะนั้นเออคำว่าคำว่าดูแลรักษาสุขภาพขอให้แบบแข็งแรงนี่
เออ
ได้ใช้จริงๆเพราะงั้นขอให้ทุกคนแบบแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆกับชีวิตนี้ครับขอบคุณที่ได้มอบอะไรให้ต่างๆมานานแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับ
เออ ครับ อืม ครับสำหรับบอนะคะ
อืม จริงๆก็รู้สึกเออห้าปีมันนานนะแต่ว่ารู้สึกความรู้สึกผมมันผ่านไปไวมากนะ
อืม อืมอืมอืม
คือเราเราไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ดีก็ห้าปีทุกคนเรียนมีบอกเรียนจบแล้วบ้างเข้ามหาลัยนู้นนี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เติบโตเหมือนเราเติบโตไปพร้อมๆ
อืม เออ เออ
อืม
กันครับ
อืม
ใช่
ก็
อืม
เหมือนมาพบปะเมื่อเมื่อวานอ่ะเหมือนมาแบบว่าพบปะครอบครัวมาเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืมใช่ใช่
บ้างใน
อืมอืม
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาหลายคนมากๆเลยครับก็ขอบคุณมากๆที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นขนาดนี้แล้วก็แบบ
อ่า
ถ้ามีความสุขซึ่งกันและกันน่ะก็อยากให้อยู่ต่อไปเรื่อยๆมอบความสุขให้กันและกันตลอดไปครั่บ
นี น่ารักมาก
ไม่เด็กแล้วนะไม่เด็กแล้วทุกคนไม่เด็กแล้ว
ไม่เด็กแล้ว ถ้าเราถ้าเราเจอกันอย่างนี้